อย่าลืมกดติดตามช่อง JF Wheel Works เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่และข่าวสารยานยนต์จากทั่วโลก Peugeot 2008 เป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับความนิยมด้วยดีไซน์ทันสมัยและเทคโนโลยีที่ครบครัน รถรุ่นนี้โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่ผสมผสานความสปอร์ตและความหรูหราเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ภายนอกมีเส้นสายที่เฉียบคมพร้อมไฟหน้าเลดที่ดูโฉบเฉี่ยวและไฟท้ายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตัวถังมีขนาดกระทัดรัดแต่ให้ความรู้สึกแข็งแรง เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ภายในของ Peugeot 2008 ออกแบบอย่างพิถีพิถันเน้นความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัย ห้องโดยสารกว้างขวางพร้อมวัสดุคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกหรูหรา เบาะนั่งปรับไฟฟ้าและระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยเพิ่มความสบายตลอดการเดินทาง หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่สำหรับระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่ายและรวดเร็ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมระบบต่างๆ ได้สะดวกโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน Peugeot 2008 มีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งแบบเบนซินและดีเซล รวมถึงรุ่นไฟฟ้า e2008 ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ที่สนใจรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เครื่องยนต์เบนซินมีสมรรถนะดีและประหยัดน้ำมัน โดยมีระบบเกียร์อัตโนมัติที่นุ่มนวลและตอบสนองรวดเร็ว ในขณะที่รุ่นไฟฟ้า e2008 มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุสูงที่ช่วยให้ขับขี่ได้ไกลถึงประมาณ 320 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง การชาร์จสามารถทำได้ทั้งแบบชาร์จเร็วและชาร์จที่บ้าน เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้รถไฟฟ้า ระบบความปลอดภัยของ Peugeot 2008 ก็ครบครันด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนมุมอับสายตาช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องมองหลังที่ช่วยให้การขับขี่ในที่แคบทำได้ง่ายขึ้น สำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่มีดีไซน์สวยงาม เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ Peugeot 2008 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและครบครันสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะไกล อย่าลืมกด Subscribe ช่อง JF Wheel Works เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และข่าวสารยานยนต์อัปเดตตลอดปี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ